Three, two, one.
บทที่หนึ่ง ระบอบประชาธิปไตย Democracy บทนำ ประชาธิปไตยเป็นรูปแบบ ทางการปกครองและวิธีดำเนินการ และวิธีดำเนินชีวิต ซึ่งยึดหลัก ของความเสมอภาค Equal Rights สิทธิ Rights และเสรีภาพ Liberty รวมถึงศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ Human Prestige การปกครองระบอบประชาธิปไตยถือว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ เท่าเทียมกัน และที่สำคัญรัฐบาลที่เป็นผู้ปกครอง บริหารประเทศนั้นจะต้องมาจากประชาชน Popular Sovereignty คำว่าประชาธิปไตยเป็นศัพท์ที่มาจากใช้กันอย่าง แพร่หลายมากในโลกปัจจุบัน เป็นที่น่าสังเกต ว่าประเทศต่างๆแม้จะมีรูปแบบการเมืองการปกครองเศรษฐกิจและสังคมที่แตกต่างกัน แต่ก็ยากแต่ก็อ้างว่าประเทศของตนเป็นประชาธิปไตยด้วยกันทั้งสิ้น แม้แต่ในประเทศสังคมนิยมหลายประเทศอย่างเช่นอย่างเช่นอดีตสหภาพโซเวียตและ จีนต่างก็อ้างว่าประเทศของตน ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย แต่เป็นประชาธิปไตยในอีกแง่หนึ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตยแบบรวมศูนย์ Democracy Centralized คือการยินยอมให้ประชาชน มีสิทธิและเสรีภาพใน ขอบเขต ที่จำกัด ส่วนการดำเนินการทางการเมืองยังคงตกอยู่ในมือของผู้มีอำนาจเพียงไม่กี่คนเท่านั้น นอกจากนี้ประเทศอินโดนีเซียซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทยหลังจากได้รับเอกราช จาก จากเนเธอร์แลนด์ ในสมัยของประธานาธิปไตยซูการโน ได้ประกาศใช้ระบบประชาธิปไตยนำวิถี จากความหลากหลายของการให้ความหมายนี้ เพื่อไม่ให้เกิด ความสับสน ดังนั้น ในที่นี้จะขออธิบายประชาธิปไตยในความหมายของประชาธิปไตยแบบเสรี Liberal Democracy หรือประชาธิปไตยแบบตะวันตก Western Democracy เท่านั้น ความหมายของประชาธิปไตย พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ให้ความหมายของคำว่าประชาธิปไตยว่า เป็นแบบ การปกครองที่ถือมติปวงชนส่วนใหญ่ ประเทศไทย ประชาธิปไตยหมายถึงการปกครองที่เป็นของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน ตลอดจนเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของคนในการอยู่ร่วมกันโดยสันติ ภายใต้ความเชื่อว่า คนเราเกิดมาเท่าเทียมกัน คือได้รับการคุ้มครองจาก ตามกฎหมายและโอกาสที่ได้ และโอกาสที่จะได้รับการบริการต่างๆโดยเสมอหน้ากัน มีสิทธิเสรีภาพในการดำเนินชีวิตภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย ซึ่งจะกำหนดไว้แน่นอนในกฎหมายรัฐธรรมนูญ ประชาธิปไตยคือการที่รัฐบาล เป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน หรือประชาธิปไตยคือสังคมที่ประชาชนมีเสรีภาพ เสมอภาพ และ กตภาพ ประชาธิปไตยมาจากคำว่าประชาชนและอำนาจอธิปไตย เมื่อรวมกันแล้วหมายถึงอำนาจของประชาชนนั้น คือประชาชนเป็นอำนาจของคนหมู่มาก ดังคำกล่าวของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา อาราฮัม อารา อาราฮัมลิคอน ในปศสองในกศสองพัน ในปศ ใน หนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งแปดศูนย์เก้า หนึ่งแปดห้าเก้า ที่ว่าการปกครองแบบ ที่ว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน Government Government of the people by the people for the people ดังนั้นจึงเกี่ยวข้องกับประชาชนในลักษณะต่างๆดังนี้ คือหนึ่งหลักการของประชาธิปไตยถือว่าการปกครองเป็นของประชาชน จึงถือว่าประชาชนเป็นส่วนหนึ่งของระบบและผูกพันต่อระบบการปกครองและมีหน้าที่ต้องรักษาประชาธิปไตยให้ยืนยาว สอง เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการทางการเมือง การปกครองตามหลักการที่ว่าเป็นการปกครองโดยประชาชน สาม ตามหลักเพื่อประชาชน ซึ่งถือว่าเป้าหมายหรือนโยบายในการบริหารประเทศจะต้องมุ่งประโยชน์แก่ประชาชน แก่คนและประชาชนส่วนมาก สี่ เสียงข้างมากของประชาชนคือหลักในการตัดสินปัญหาและการปกครองประเทศ หก ห้า ประชาชนมีความเท่าเทียมกัน คือมีสิทธิเสรีภาพทุกอย่างตามกฎหมาย หก รัฐบาลอยู่ภายใต้การควบการควบคุมของประชาชนทางในทางตรงได้แก่การลงเสียงประชามติและทางอ้อม โดยผ่านสภาผู้แทนราษฎร อับราฮัม ลินคอล์น อดีตประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ของสหรัฐอเมริกาได้กล่าวว่า ประชาธิปไตยเป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน ซึ่งอาจขยายความได้ว่าการปกครองของประชาชนหมายถึงอำนาจสูงสุดหรืออำนาจอธิปไตยของประชาชน และมาจากประชาชน การปกครองโดยประชาชนหมายถึงการประชา หมายถึงประชาชนจัดการปกครองด้วยตนเอง โดยให้ประชาชนมีสิทธิมีส่วนร่วมในการดำเนินการปกครองอย่างเช่นการมีสิทธิ อย่างเช่นการมีสิทธิเลือกตั้งผู้แทนราษฎรและสมัครเข้ารับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการปกครองเพื่อประชาชนหมายถึงการดำเนินการปกครองที่กำหนดไปด้วยมีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์ของประชาชนมีส่วนรวม ฮาโรลด์ ดี แลสเวลกล่าวว่าประชาธิปไตยได้แก่สังคมของบุคคลที่มีความเคารพนับถือซึ่งกันและกัน มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมราชธรรมาธิราช กล่าวถึงความหมายของคำว่าประชาธิปไตยในฐานะที่เป็นรูปแบบการเมืองการปกครองในความหมายของทางเศรษฐกิจและในฐานะวิถีชีวิตดังนี้ ความหมายของประชาธิปไตยในฐานะเป็นรูปแบบการเมืองการปกครองมีการให้ความหมายต่างๆกันอย่างเช่น หนึ่งจุดหนึ่ง รัฐบาลซึ่งประชาชนมีอำนาจปกครอง ruling power ไม่โดยตรงก็โดยการมีผู้แทนที่ผ่านการเลือกมาแล้ว หนึ่งจุดสอง รัฐบาลของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน หนึ่งจุดสาม ประชาธิปไตยได้แก่ระบบการปกครองซึ่งอำนาจ การเมืองสูงสุดอยู่กับประชาชน หนึ่งจุดสี่ ประชาธิปไตยได้แก่รูปแบบการปกครองซึ่งเป็นไปตามหลักแห่งการให้อธิปไตยเป็นของปวงชน Popular เอ่อ Popular Sovereignty ความเสมอภาคทางการเมือง political equality การปรึกษาหารือกับราษฎร popular popular consultation และการปกครองโดยคนมีส่วนมาก majority rule สอง ความหมายของประชาความหมายของประชาธิปไตยในความหมายทางเศรษฐกิจ economic democracy หมายถึงการให้มีทรัพย์สินทัดทัดเทียมกันคือให้มีการกระจายรายได้และการให้โอกาสกว้างขวางทั่วทั้งสังคม สาม ความหมายของระบอบประชาธิปไตยในความหมายทางสังคม Social Democracy หมายถึงหมายถึงการการทำสังคมให้เป็นประชาธิปไตย Democratization of the society ดังนี้ปรากฏอยู่ในพฤติกรรมของผู้คนที่เป็นประชาธิปไตยอย่างเช่นการมีใจกว้างกว่าการมีการการมีใจกว้างการยอมรับความแตกต่างในความคิดการให้สิทธิเสรีภาพการยอมรับศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันสำหรับความหมายของประชาธิปไตยในทางสังคมในฐานะเป็นวิถีชีวิต Way of Life หมายถึงความเป็นประชาธิปไตยจะต้องมีปรากฏอยู่ไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์ภายในครอบครัวความสัมพันธ์ในวงการงานอาชีพความสัมพันธ์ในวงการศาสนาความสัมพันธ์ในการสันทนาการเป็นต้น เกษมชัยวันได้สรุปความหมายของคำว่าประชาธิปไตยเป็นการรวมส่วนกันในสังคมมนุษย์ที่ทุกคนมีส่วนรวมรับผิดชอบการดำเนินกิจกรรมทางสังคมที่ให้สิทธิหน้าที่เสรีภาพความเสมอภาคภายใต้ดุลยภาพแห่งข้อตกลงและวิธีการจัดระเบียบการปกครองตามอุดมคติอันเป็นที่ยอมรับกันในสังคมนั้นๆซึ่งประกอบไปด้วยการยึดมั่นในคารวธรรมสามัคคีธรรมและปัญญาธรรมมาประยุกต์ใช้เป็นวิถีชีวิต ประมวลกองวงกล่าวว่าประชาธิปไตยหมายถึงแนวทางการดำเนินชีวิตซึ่งประกอบด้วยการมีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยตามแบบของแต่ละบุคคลซึ่ง สามารถจะทำได้และการปกครองของประชาชน ประชาชนทุกคนมีสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคเท่าเทียมกันในการเรียนรู้ตลอดทั้งมีความ อิสรภาพ ความรัก ความเอื้ออาทรต่อกัน และความร่วมมือกันพัฒนาสังคมให้เกิดความมี ให้เกิดให้เกิดความมีสันติภาพสันติสุข ซึ่งแยก เป็นสองด้านคือความหมายในเรื่องของการปกครองประเทศและในด้านวิถีการดำเนินชีวิตและคุณลักษณะเฉพาะตัว วรวิทย์ มีมาก และชีวินชายา และ ชายาชวเลน ได้ให้ความหมายของประชาธิปไตยในสังคมไทยไว้สองในดังนี้ หนึ่ง ในของวิถีชีวิต ตามในนี้คือถือว่าสังคม คือถือว่าสังคมไทยจะมีความมั่นคงปลอดภัยถ้าคนไทยปฏิบัติตามวิถีชีวิตของคน ของความเป็นเป็นไทยได้แก่การรู้รักสามัคคี ความเป็นกลางและมี และไม่มีอคติความจริงใจต่อกันความอดทนและอดกลั้น ความเสียสละและความมีเหตุผล สอง ในของการเมืองการบริหาร โดยในนี้ประชาธิปไตยหมายถึงระบบการเมืองการบริหารที่ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและการควบคุมตรวจสอบโดยการเลือกตัวแทนของตนให้เข้าไปทำหน้าที่แทนตนเองผ่านทางกระบวนการ การเลือกตั้ง จากความหมายนี้ประชาธิปไตยมีเนื้อหาที่สำคัญสามประการได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง ประชาธิปไตยของประชาชนหมายถึงความเป็นเจ้าของได้แก่ประชาชนสามารถทำให้รัฐบาลปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของสังคมของตนได้ สามารถดำเนินการเพื่อให้มีรัฐบาลที่เป็นไปตามเจตจำนงของตนได้ รวมทั้งสามารถเปลี่ยนแปลงรัฐบาลให้เป็นไปตามที่ตนเองต้องการได้ สองจุดสอง ประชาธิปไตยโดยประชาชน หมายถึงกระบวนการได้แก่ การเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารประเทศทั้งการเข้าไปมีส่วนร่วมโดยตรงและโดยอ้อม สองจุดสาม ประชาธิปไตยเพื่อประชาชนหมายถึงหมายถึงเป้าหมายหรือประโยชน์ที่จะได้รับ ทวีศักดิ์ ชัยปัฏฐา ได้กล่าวว่าประชาธิปไตยหมายถึงกระบวนการปกครองของประเทศระบบหนึ่งซึ่งเป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน คำว่าประชาชน ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า แต่เฉพาะบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่หมายถึงปวงชนทั้งชาติมีสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบในการปกครองในการปกครองประเทศร่วมกันและอย่างเสมอภาคกันโดยถือ โดยถือความเห็นของปวงชนฝ่ายข้างมากเป็นเกณฑ์ในขณะเดียวกันสิทธิของปวงชนฝ่ายข้างน้อยก็ย่อมได้รับความคุ้มครองโดยบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ทั้งความเห็นฝ่ายข้างมากนั้นจะต้องเป็นความเห็นที่ ที่ กับตัว ด้วย ที่ ด้วยเหตุผลและเป็นธรรม ความ หมายของคำว่าประชาธิปไตย ตรงกับคำในภาษาอังกฤษว่า democracy ซึ่งมาจากคำว่า demo democratia ซึ่งประกอบด้วยสองคำคือ demos and kraton คำว่า demos หมายถึงประชาชนและ kraton หมายถึงการปกครองดังนั้นประชาธิปไตย democratia Kratia จึงหมายถึงประชาชนปกครองหรือการปกครองโดยประชาชนส่วนใหญ่สำหรับภาษาไทยคำว่าประชาธิปไตยเป็นคำ ที่ประกอบด้วยประชาหมายถึงประชาชนกับอธิปไตยหมายถึงอำนาจสูงสุดของประชาชน ความหมายที่เน้นเรื่องสิทธิและเสรีภาพและความเสมอภาค Right, Liberty and Quality Equality นักปรัชญาทางการเมืองหลายท่านชี้ให้เห็นว่ารูปแบบการปกครองที่ดีคือการปกครองที่เคารพสิทธิและความเสมอภาคของมนุษย์ เชื่อว่าสมาชิกของสังคมทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน Equal Rights ที่จะเข้ามีส่วนร่วมในกิจกรรมทางเศรษฐกิจการเมืองและสังคมเพื่อพัฒนาตนเองและสังคมโดยส่วนรวมนอกจากนี้แล้ว ระบบการเมืองจะต้องเปิดโอกาสให้ หรือให้เสรีภาพแก่ประชาชน ในการดำเนินการใดๆ ภายใต้กฎระเบียบของสังคมด้วย ซึ่งรูปแบบการปกครองดังกล่าวก็คือระบบประชาธิปไตยนั่นเอง ความหมายที่เน้นการเข้ามีส่วนร่วม Populist Public Participation หรือเสียงของประชาชน เมื่อระบอบประชาธิปไตยให้ความสำคัญกับประชาชนในฐานะที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย การใช้อำนาจที่ผ่านทาง ทางองค์กรทางการเมืองต่างๆเพื่อประโยชน์ของ เพื่อประโยชน์สุขของตนเอง บทบาทของประชาชนในทางการเมืองจึงมีความสำคัญมากในในระบอบนี้ มีผู้กล่าวว่าประชาธิปไตยนั้นถือว่าเป็นประชาชนคือเสียงสวรรค์เป็นระบอบที่เปิดโอกาสให้ประชาชนรวมดำเนินการเพื่อสร้างสรรค์สังคมของตนเองกิจกรรมการเข้าร่วมทางการเมืองของประชาชนอาจเป็นทางอ้อมโดยผ่านกระบวนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าไปทำหน้าที่แทนหรืออาจเป็นทางตรงอย่างเช่นการประท้วงการร้องเรียนในรูปแบบต่างๆเพื่อให้รัฐบาลรับทราบถึงปัญหาเป็นต้น ความหมายที่เน้นเจต ความหมายที่เน้นเจตนารมณ์ของประชาชน General Will อดีตประธานาธิบดีอาราอาบราฮัม ลินคอล์น แห่งสหรัฐอเมริกาได้ให้ความหมายของคำว่าประชาธิปไตยไว้อย่างกระชับและชัดเจนว่า ประชาธิปไตยเป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน Democracy is a government of uh, um, Democracy is a government of the, the people by the people and for the people. ในระบอบประชาธิปไตยนั้นผู้นำทางการเมืองเป็นผู้ที่ถือ เสมือนเป็นตัวแทนเจตนารมณ์ของประชาชนรัฐบาลเป็นตัวแทนของ ของพรรคการเมืองที่มีเสียงข้างมากหรือได้รับเสียงสนับสนุนส่วนใหญ่ รัฐบาลจะอยู่ในอำนาจต่อไปได้เมื่อวาระสิ้นสุดลง เมื่อ เมื่อวาระสิ้นสุดสิ้นสุดลงก็ โดยการแสดงให้ประชาชนผู้เลือกตั้งเห็นว่ารัฐบาลสามารถสนองต่อสนองตอบต่อเจตนารมณ์ของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่านั้น ความหมายตามที่ตามที่มาและขอบเขตอำนาจ และขอบเขตอำนาจ limit power มีผู้ให้ความหมายของ ของประชาธิปไตยไว้ว่าอำนาจสูงสุด มาจากประชาชน ทั้งนี้โดยอ้างว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาย่อมมีสิทธิและเสรีภาพโดยธรรมชาติ พวกเขาสามารถที่คิดและกระทำได้ได้ได้ แต่เมื่อมนุษย์ มาอยู่รวมกันเป็นสังคม เขาจะสละสิทธิและอำนาจบางประการให้กับผู้ปกครอง เพื่อใช้อำนาจนั้นดำเนินการภายในกรอบที่กำหนด ฉะนั้นเราจะพบว่ารัฐรัฐบาลในประเทศในประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนั้น จะมีอำนาจที่มีขอบเขต จากแนวคิด ข้างต้นสรุปว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยหมายถึงการปกครองที่เป็นของประชาชน ภายใต้สิทธิเสรีภาพที่ ที่มีความเท่าเทียมกันในการเข้าไปมีส่วนรวมในกระบวนการทางการเมืองและการปกครอง ที่มุ่งเน้นประประโยชน์ของประชาชนเป็นส่วนมาก ประชาชนมีสิทธิในการควบคุม ทั้งทางตรงและทางอ้อม มีอิสระตามอำนาจ ที่มีซึ่งบัญญัติไว้เป็น กฎหมาย จากความหมายที่หลากหลายของระบอบประชาธิปไตยนี้จึงอาจสรุปความหมายหลักได้สามประการคือ หนึ่ง ความหมายในเชิงอุดมการณ์ทางการเมือง สอง ความหมายในเชิงรูปแบบการปกครอง สาม ความหมายในเชิงวิถีชีวิตของประชาชน